จุดชมวิวที่สวยงามค่ะ ที่เราผ่านไปไม่ได้นะ ตรงนี้คืออะไร ชมไปดูไป นี่นางตุ๋ย นี่นายโตโต้ นี่แหละ นี่น้องยุพิน สาวสวยผู้น่ารักนะคะ
คนคนยุพินเป็นคนไกด์นำเที่ยว
โอ้โหเรือยุพินเรือลูก เรือ อย่าไปกอดหลานมาก มันอ้วนยุพิน โอ้โหเรือลูก นี่มันคืออะไรนะโตโต้ลูก
ก็แม่น้ำ
แม่น้ำอะไร
Lake Mead เนี่ยก็ไปเชื่อมกับไอ้ Hoover Dam เมื่อกี้มันก็ไหล
นี่ฝั่งเราฝั่งอาริโซนา มันคนละฝั่งกันนะเนี่ยลูก
ก็เนี่ยเนวาดาเนี่ยแหละครับ เนวาดา
โอ้ นี่เลย
เอาหันมาคุณป้าป้า
อ่าอ่าอ่ายุพินกับป้ามา
อ่ะหันมาหันมาคุณป้า
อ้วนเป็นคนถ่ายแกล้งมันก่อน
ไป
ถ่ายให้ไหม
<laughs> Looking not bad โอ้ มองทางทิศเหนือ โอ้ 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 บัวแดง อืม
เห็นเรือแล้วจากตรงนู้นอ่ะ
อืม เป็นเดือนแล้วนะ อุ้ย อ้าวพ่อคำคูณมาทำไม
อ้าวเนี่ยเนี่ยมาดูเล็กบีดเนี่ยเล็กบีด
อะไรเป็นอะไร
เขาเล่นเรือเห็นไหมล่ะน่ะ
อ้าวเล่นเรือนะจ๊ะ โอ้พ่อคำคูณมาเล่นเรือ
เออ
อยู่นาน นี่ค่ะ สวยงาม กว้างไกลนะคะ จอดตรงจุดชมวิวค่ะ ขอบคุณที่ชมนะคะ ขอบคุณที่นำสิ่งสวยๆมาชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ